กินแล้วก็นอนฉันนะสิฉันนะสิกินแล้วก็นอนฉันนะสิฉันนะสิกินแล้วก็นอนฉันนะสิฉันนะสิกินแล้วก็นอนแล้วจิจิกินแล้วก็นอนเคมา โอ้โหเละ อิ่มแล้วก็นอนแล้วนะเละอ้วนนะเละ ดูดิ ซัดอะไรเข้าไปเนี่ยกินกินโครงไก่เข้าไป กินกินโครงไก่เข้าไปถ้ากี่โครงแล้วพี่ดิด
สี่โค้ง
สี่โครงเธอ เธอ ไม่ได้ท้องนะ ดูดิดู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  กินเสร็จแล้วก็นอน นะ ไหนติดฟันตรงไหน ไหน อ่ากินแล้วก็นอนลูกอืมมันก็ไม่ย่อยสิลุกขึ้นนอน เร็วกินแล้วเขาไม่ให้นอนลูก กินเขาไม่ให้นอน มันจะไม่ย่อยลูกมันจะไม่ย่อย นะมันจะไม่ย่อยลูก หนูต้องลุกลุกก็หนูก็เดินย้วยนิดนึง นะไม่ได้เลยเลยหนูจะขี้เกียจอย่างนี้ไม่ได้ปะไปอีหลาอีหลาคำแพงของแม่ไปแล้ว เหรอ เราจะนอนอีกแล้วตื่นมาหิวหิวเสร็จกินนอนโอ้โห หลาแม่เอ้ยลูกหลาแม่ หืมไปเร็วลุกเร็ว เร็วเร็วเร็ว ไปไปเร็ว ไป <laughs> จะให้ลากอีกแล้วโอ้โหฟันไปเถอะ อิ่มแบบนี้อย่าหวังเลยว่าแม่จะลากเพราะหนัก หนักไม่เอาไม่ลากอะไร หนูอิ่มอย่างเงี้ยแม่ลากแล้วแม่หนักกะลูก ไป ลุก